ใครโดนเนี่ย
ยังไม่มีใครโดนพี่แต่ว่าผีคิด
แล้วใครกบใครอะไรวะ
อุ้ยเฮียอยู่นี่ไอ้สัส
ใครกบใครอะไร
กูว่ามันตามมาในโลกกระจกไม่ได้เว้ยเพราะมันไม่ใช่ไรเดอร์ มีแต่ไรเดอร์เท่านั้นแหละที่เข้ามาในกระจกได้นางเจ้าสาวสวะแกเข้ามาไม่ได้
ไม่มันเข้าไม่ได้เชื่อกูดิ โลกนี้มันเป็นโลกของไรเดอร์อยู่นี่ไอ้สัส
เอ้าใครโดนวะ
กูกลับแล้วไอ้สัสกูกลับโลกมนุษย์เลยเฮีย เฮ้ยเรื่องราวประมาณยังไงวะ
ก็คือมันแต่งงานแล้วผัวมันตายมันก็เลยไปคุยกับปีศาจแล้วก็สังเวยคนที่มางานทิ้งหมดเลย
สั่งเวยทิ้งเลยเหรอ
ดู ตัวนะ
ไปเลยมืด
น้ำโนชิดานาเป็นนาปีนาเมนโนซา
ดึงโจโจ
ตัวพี่จอยแม่งเหมือน NPC Very good
นี้ศพ
อันนี้เป็นเนื้อเรื่อง
ฮะมีสุขภาพพี่
ของใครอ่ะ
มีศพ
เชี่ย
สามีมันแน่เลย
น่าจะเป็นเรื่องของอะไรชื่อฟิลว่าอะไรสักอย่างก็คือเป็นเพื่อนเราอ่ะ
อ๋อนิกฟิลลี่
เออนั่นแหละ
อันนี้ก็ศพเหมือนกันแต่ศพเจ้าสาว
เออนั่นแหละ
แล้วเดี๋ยวต่อไปก็ไปส่งไอเค
ขาด
แล้วหัวไปไหนอ่ะ
ก่อนเข้านะครับอย่าลืมภาวนาแด่พระเจ้า อันตัวข้านั้น
พี่จอ ยไปเต้นตรง
มาตามหน้าที่เท่านั้น
พี่จอยไปเต้น
ค่ะอะไรให้พี่ไป twerk ใส่ศพเขา ก็เท่มากนะ
ไอ้ใจโคตรหมา
ถ้า twerk ใส่ศพผัวเขานี่คือกูตายตั้งแต่หน้าประตูแล้ว
เฮ้ยเขาไม่เปิดอะ
ยังมีคน twerk อยู่หน้าศพโคตรน่าเกลียดเลย
โคตรใจหมาใจหมา
แล้วต้องทำยังไงต่อแล้ว
ศพใครเนี่ยศพผู้ชายด้วย
ก็นี่ไงแบบว่าเขาให้เรามาปราบปีศาจใช่ไหมแต่ปีศาจล็อกประตูเขาไม่ได้ก็จบเกมแล้วดิไปแยกย้ายไป
โอเคจบแล้วแยกย้าย
ที่ผมซื้อตั้งเกือบ100
เอาเขาไม่ได้
บาทนะพี่
ไอ้โล้น ไม่มีอะไรโอ้ย
เป็นไงล่ะครับนี่คือร้องนำให้ทุกคนเพราะทุกคนต้องการการร้องครับร้องนำ
ไม่ไอ้ เฉยแบบตัวไอ้ไม้มันบังกู
อุ้ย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 
อะไรก็ไม่รู้แต่กูเก็บกล่องแล้ว
เอาละนะทุกคน
เฮ้ยมันมีขวดยาด้วยอ่ะ
ข้าแด่พระบิดาพระบุตรและพระจิต ขอสังเวยผู้ชายที่ชื่อว่า
เอาอีก
KK
กูชอบ ตัวละครมึงมากเลย
ให้ท่านไปแดกด้วย
เพราะกูว่ายากับเค้กนี่มันต้องเอาเค้กไปใส่ยาพิษแน่เลยว่ะ
เฮ้ยกูเข้ามาแล้ววะ
น่าจะเป็นจุดทำพิธีอ่ะ
อุ้ย
เออ
เอ้า
อุ้ยเข้าบ้านแล้วแหละ
ไม่เป็นไรแก้ไขเรื่องนี้ ฉันเคยเห็นพิธีกรรมอะไรมาตั้งเยอะพิธีกรรมอัญเชิญอาซาเซลขึ้นมาฉันจะเปิดประตูด้วยความตายแล้วก็หาไมเคิลให้พบแล้วเราจะได้อยู่ด้วยกันเย้
และเค้ก มีไว้ทำไมอ่ะ
มันบอกแล้วมันบอกว่าสิ่งที่เป็นเครื่องสังเวยที่ดีที่สุดก็คือหัวคน
What the fuck
นี่ไงมีกระจก
อุ้ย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 อะไร
ว้าย ว้าย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะเกิดอะไร
อะไรอะไร
ไม่มีไม่มี
ขึ้น
เหี้ยหัวคนว่ะ
เสียงอะไร
มันมีกระจกอยู่นี่ไงกระจกตามแบบว่า teaser ตอนแรก
อ๋อ
อ๋อแล้วถ้าส่อง
โอ้จะไม่กดแน่ๆแหละ
โอ้ย
กับหัวตอนเที่ยงคืนมันจะมีคนโผล่มาเว้ย
เหี้ยเนาะ
มันเข้าไปนี่ว่ะมันเข้าไปโลกหลังความตายได้ว่ะ
ฮะ
เฮ้ยเข้าได้นี่หว่า
ใช่หรอ
เออ
ไอ้มาแกเข้าไปแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ย ข้างในเป็นศพหมดเลยข้างในเป็นแบบศพเหมือนศพสัตว์ประหลาดอะ
โอ้ ยกูตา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 ย
ตายไหน
เอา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 พี่เอา
เอาเมียตายไอ้เหี้ยตายเร็วเกิน
เอ้าไอ้ไม้ข้างในมันเป็นอะไรอ่ะโดนอะไรเนี่ย
พี่ยังเดินไปโดนปีศาจใช่ไหมพี่
ใช่
อ่ะ
อะไร
กูออกมาแล้ว
ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อนเอาพี่ยังหายไปไหน
อ่ะ
กูออกมาแล้วออกมาข้างนอกแล้ว
เอ้าพี่ยังไปไหนแล้ว
เอา งั้นเอาเอา
อ่ะแล้วเข้ามาทำไมในนี้อ่ะ
ยังไม่เจอผีเลยเหี้ยตายแล้ว
อะไรวะเนี่ย
นี่ครับผมชุบหนึ่งแล้วนะผมชุบหนึ่งละ
กูกลับแล้วไม่มีประโยชน์อะไรเลยมองก็
สวัสดีครับ
อยาก
ลำบาก
ว่ากูล่วงอีกรอบมึงเนี่ย
อ่ะแล้วพี่เข้ามาทำไม เข้าด้วยอ่ะเข้าไปดู
โอเคเรียบร้อย
โอ้มันมีร่างไม้อยู่ตรงพื้น
เราเดินผ่านไปได้ปะ
มันภาพปุ๊บมันมืดเลยวะ
ว้าย
อะไรวะ
อะไรพี่ ไอ้ไม้ไอ้ไม้
ใจพี่อัง
ไอ้ไม้ประตูนี้เปิดประตูนี้เปิดไอ้สัตว์
ได้ไง ปุ๊บใครเปิดใครเปิด
มันได้ยินเสียงวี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 อะไรอ่ะ
มันไม่เปิดตอนแรกมันเพิ่งเปิดมึงเข้าไปดิมึงเข้าไปดิ เข้าไปดิ
นี่พี่อังข้างบนข้างบนพี่ข้างบน
ประตูเพิ่งเปิดสดๆเลย วิ่งไปแล้ว
โอ้ยเจอแล้ว
ว้าย นี่เจออะไร
เอา เจอผีไง
ตรงนี้เลย
แล้วมึงเห็นไหม
เจอผีเจ้าสาวไงมันพุ่งใส่
เอาเหรอจอยเห็นเป็นภาพดำๆจอยเลย
เออ
เฮียน่ากลัวว่ะทำอะไรไม่ถูกเลย
ไม่รู้ เฮ้ยนี่ไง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 
ไหน
เข้าไปดิเข้าไปดิเข้าไปดิ
เอ้า
กลับ
เข้าไป
ประตูมันเปิดได้ไงวะ
โลกเดิมกูได้ยังเนี่ยไอ้เหี้ยมืดชิบหายเลย
ในนี้มืดจังเลยนะฮะ
เฮีย โลกหลังความตายแม่งเป็นอย่างนี้จริงนะ
ต้องผ่านยังไง มีแต่คนบอกว่า JAIRAW ไม่ใส่หูฟัง
เออติ่มไง
เหี่ยวอัน
<laughs> อ๋อนี่ไง
เฮ้ย
อะไรพี่
ต้องแบบไอ้กระจกมันน่าจะแบบว่า
อะไร
นี่ไง
ทางไปมันอยู่แบบ
วับไปวับมาอะไรอย่างงี้ป่ะ
วับไปวับมา
อ๋อ
เฮ้ยนี่เปิดได้
อ่ะแล้วเราไม่เข้ากระจกนี่เหรอ
ไปดิไปเลย
กูว่าได้ยินเสียงผีนะ
เออผมว่าอะไร
ไอ้เค
ไปละ
เอาเข็มขัดมา
ไป เฮ้ยนี่ไงพอข้ามกระจกมาแล้วเจอของ
เฮนชิน
เออเฮงชิน
กุญแจ
เฮ้ยซุปป๊อป
เอ๊
เข้ามาเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหมกลัว
สะบัดข้อมือแล้วเข้าไป
อ่ะ เดินเลยไหม
ล็อกว่ะแสดงว่าคือผมสังเกตละกุญแจต้องเอาจากในห้องมิติ
ยังเลยทำไมของล็อก
ไม่จริง
ตะกี้เราเจอปกตินะ
เราเจอในห้องธรรมดา
โอเคเฮ้ยผมเจอตัวหนึ่งพี่ผมเจอ
เฮ้ยอะไรอ่ะหนอนเหรอ
เจออะไร
เฮ้ย ทำไงดี
อะไรวะ
โจมตีด้วยแสงอุลตราไวโอเลต
เฮ้ย ฆ่าไม่ได้ว่ะ
หนอนเหรอ
เฮ้ยมันอ๋อเราต้องเอาเค้ก
เชื่ออย่าบอกว่าหัวคนนะ
เราต้องเอาเค้กมาวางเค้กมาวางกดอะไร
หัวคนหัวคน
อ๋อเราเคปมา
เค้ก
อ๋อผมมีนี่
ว่าง
กดอะไรวางอ่ะกดอะไรเค้กวาง
โอ้ยพี่
อ่า
ว้ายไอ้เหี้ยขวา
ช่วยด้วยช่วยด้วยมันตามกู
ยัง ไอ้แค่เขาจบนี้ไปแล้วเพนชิต
กูเก็บแล้วกูเก็บ เฮ้ยจิน
มันส่องกระจกไม่ได้ว่ะ
เออกูกลับมาละ
เราไปพี่ผมเจอกันที่ในกระท่อมนะหลังบ้านอะผมอยู่ข้างล่างที่ห้องพิธีอะมันดิ้นใหญ่เลยอะ
ฉากล้างหัว
อ่ะมึงล้างแล้วเหรอ
เออผมลองเทสระบบดูอันหนึ่ง
ห้องพิธี
หรือว่าจริงๆแล้วเราแค่อยากทำร้ายผีวะ
ข้างล่างข้างล่างก็คือออกขวา
เย็ดแค่
เฮ้ยแค่หัวไอ้แค่มึงถือหัวสดหัวสดสด
อ๋อ ไหน
มึงลงมาในหัวสดสดเลย
กดยังไงวางอ่ะ
อีกดจีไอ้เหี้ยหัวคนเลยอะ
อุ้ยเย็ดแค่
อุ้ยเหี้ย เนี่ย
แล้วเอาไปไว้ไหนอะหัว
ดูดิ
หรือไม่ก็เอาหัว
เอาหัววางบนศพที่อยู่ข้างนอกอ๋อ
อ๋ อ
เราต่อหัวเลยพี่ไป
อันนี้คือหัวของผู้ชายเหรอเอาหัวไปต่อศพที่นอนอยู่ข้างนอกกันเลย
เป็นไปได้เป็นไปได้เหี้ยคิดได้ไงวะไปดิ
ไม้ขวามือ
นี่คนนี้เปล่า
ใช่แล้วแหละ
เฮ้ย ลองเป็นผู้ชายอะ
เฮ้ยมันดิ้นมันดิ้น
แล้วไง
แบบกว้างเกินว่ะ
เขาก็จะดิ้นๆอย่างนี้ไปเรื่อยเห
มึงยิงซ้ำเนี่ย
ไง
รอ
เดี๋ยวกูเหยียบมันเดียว
เฮ้ยมีพลั่วด้วยว่ะ
ไอ้เหี้ยนี่สมควรตายคนแรกมากเลย
อ๋อคือเอาหัวมาใส่แล้วก็กลบเหรอ
อ๋อใช่ไหมเอาดินกบ
ใช่ป่ะพี่อังใช
ว่าใช่
โอ้ยชวนกบทุกคนไป
่
งั้นเดี๋ยวกูไปหยิบเค้กรอเลยแล้วกัน
ขอให้อยู่ในภพที่ดีนิพพานและไม่เจอคนชั่วอีกต่อไป
โอ้ย 1-0
เย้
โอ้พูดจริงนะ
หูแล้วกว่า
ขั้นตอนแม่งเยอะมากอะภาคเนี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วอย่างนี้มึงไม่สามารถทำแบบว่า4 5 6พร้อมกันได้นะแบบ
โอ้โหโคตรลี
มาละ
ผมมึงคิดนะ มึงฆ่ากูเถอะมึงจะร้องขนาดเนี้ย
เอาเสียใจฉันทำเอาเสียใจฉันทำโอเค
โอ้ยอย่างนี้มันยากมากเลยนะเนี่ยเพราะว่ามันไม่สามารถทำแบบ
ว่าผีมาแล้วแหละ
เห็นแล้ววิ่งโอเคป่ะ
ผีแม่งมาละ
ไหนอยากเห็นนะ
เสียงมันใกล้มากเลยเฮีย
จากไหนบ้านอ่ะ นี่ไงลอยมาแล้วลอยมาแล้วแม่
มาแล้ว
เฮียลอยมาได้ด้วยเฮียไปแล้ววิ่งดิครับรอเลยนะครับ
ต้องเอาขวดน้ำมาทิ้งไว้ตรงนี้แล้วก็
ฮะ
ใช
เอาเค้กไปวางรอ่บ
ใช่
มันหลายขั้นตอนเกินว่ะ
ใช่แล้วกว่าจะเอาหัวไปใส่แล้วเอาดินกบอีกโอ้ไอ้
ตอนระหว่างตอนเอาหัวมาล้างระวังโดนอีกาขโมยหัวจริงปะ ไปทุกคนลุย
1 hour later.
เฮนชิน
เอ๊ะ มันทำอะไรปุ๊กปักปุ๊กปักเสียงนั่นน่ะ
ผมเข้ากันในโลกกระจกละ
อ๋อนี่มีสมุดนี่ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
เฮ้ยกูมีเค้กกูมีเค้ก
วางโอเคโอเควาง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 
กด อะไรกดอะไรกดอะไร
กดจีวางกูวางแล้วกูวางแล้วกูวางแล้ว
เอ้าดูดิมันจะกินของใคร
ไม่เอาขวดไปวางก่อนเหรอ
ดูดิมันกินของใคร อ่ะกินของก
ไอ้เหี้ยขอโทษนะของกูอร่อยกว่าว่ะ
ูกินของก
เฮ้ย
ู
อย่าล้างนะอย่าล้างนะ
ของมึงเหี้ยอะไรของกู
ว้ายเฮียกูกลับโลกนี้ก็ได้ไอ้สัส <laughs> ไอ้ไม้
ไอ้เหรอ ว้า
โอ้โหแทบแตก
โทษตกใจ
กูไม่กลัวเฮ้ยเฮ้ยไม่มันเศร้าอยู่
โอ้มันเศร้าอยู่เหรอ
สวัสดีครับ
เศร้า
โอ้
อบ
ซึม
อบอบ
มันคานว่ะมันท่าด็อกกี้เอ้ย <laughs> กูไปละ
ยังหาขวดน้ำไม่เจอเลย
เห็นไหมมันเป็นคนดีเธอแค่เสียใจในความรักเพราะความรักคือสิ่งที่น่ากลัว
จอยมีอารมณ์ไปกองไว้ข้างล่างประมาณ 3-4 ขวดแล้วอะพี่
เฮ้ย
ขอให้พระเจ้าเห็นใจเธอด้วย
เฮ้ยเขาหันหน้าไปหามึงอะ
อบอบอบ
อุ้ย
Wait a minute. Who are you?
ว้าย
ไอ้เหี้ย
ฝรั่ง
ไอ้เหี้ยขอโทษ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 
ฝรั่ง ฝรั่ง ฝรั่ง
ไอ้เหี้ยไปยืนค่อมมัน ล้างหัวรอแล้วกันกูอะ
แล้วทำไมมึงรีบล้างอะเค
ส่องแสง
ว้าว
ไม่ไอ้เหี้ยไปแล้วขอโทษ ขอโทษ
ติด
เอาแค่คนเดียว
กูติด
ไอ้เคฟมานี่ข้างหลังมึงไอ้ควายออกไปไหน
เออ
หัวผู้หญิงหัวผู้หญิงหัวผู้หญิงว่างเลยนี่เลยตัวนี้เลย
เขา ใช่เหรอหัวผู้หญิงเหรอ
เจอเจอเจอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อัน
เจอ
นี้
นี้นี่
เจอ
ไอหัวเจ้าสาวน่าจะหลังสุดเลยไอเหี้ยหัวผู้หญิงแล้วมึงเอาศพไอ้ผู้ชายแต่เหี้ย
อ่า อันเนี้ย ได้
เดี๋ยวนี้มัน
ห้าขวดแล้วพี่อังอยู่ไหน
พวกบ่อยมันมีเป็นผู้หญิงแล้วแต่ชุดผู้ชายเยอะ
ไม่อยู่กับพวกไอ้ไม้ไอ้เคข้างนอก
พี่
มาอยู่ไหนอะตรงไหน
ก็มึง
ไอ้ไม้มึงพาไป
อะ
ข้างนอกเลย
หาหัวผู้ชายนี่อันนี้หัวผู้ชาย
เอาผมผู้ชายเหรอ
เออที่กูถืออยู่
ผู้ชายก็เหี้ยแล้วผมยาวขนาดนี้
ผู้ชายเดดล็อกไอ้เหี้ย
ไม่เอามารับกูดิ
มึงวาง ไอ้เคมึงวางหัวกูจะดูผู้ชาย
พี่ออกมา
อ่ะลองวางสักศพหนึ่งพี่จะดูว่า
จริงหรือเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อีกามันขโมยไหม
ไอ้เคมึงกดจีวางนี่ ผู้ชายหน้ามึงอะ
เออผู้หญิงก็ได้
ผู้ชายมึงดูอีท่าไหนผู้ชายวะ
อ๋อผมรู้แล้วทรงนี้ทรงสาวเมดแน่นอนพี่พาไปศพเมดเลย เดินมาข้างล่าง
นี่ป่ะนี่ป่ะ
วันนี้วันนี้
ผู้ชายด้วย
เหี้ยแล้ว
โอ้โห
จอยขอร้องลงมารับ
พี่จอยยัง
มึงอยู่ตรงไหน
กูก่อนได้ไหม
ออกมาไม่ได้เหรอ
มึงอยู่ไหน
โอ้จอยอยู่ตรงบ่อล้างหัวเนี่ยขอร้องล่ะ
โอเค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 
อ๋อพี่วิ่งออกมาแล้วก็พี่เลี้ยวขวาถึงเลยพี่
ไม่มันวิ่งออกมาไม่ได้มันกระโดดขึ้นมาไม่ได้
Okay.
แล้วทิ้งหัวไว้อย่างเงี้ยเหรอไอ้ไม้ไม่เฝ้าเหรอ
ก็ลองดิลองดูรู้ว่าอีกามันเอามาฆ่าหรือเปล่า
อ่า
มันไม่เห็นมันต้องมีคนเฝ้าคนนึง
แต่มันต้องขึ้นในบ้านนะ
งั้นมึงเฝ้าวะล่ะ
ก็นั่นแหละพี่ก็ขึ้นไปแล้วมันเจอคนเอาหัวโขกกำแพงปกปักปกปักหัว
ไป
พี่จอยวิ่งตรงข้างหน้าเลยไม่มีอะไรผมเซอร์เวย์ให้แล้ว
ยังไงอะ ฮะ
กูว่ามันตามมาในโลกกระจกไม่ได้เว้ยเพราะมันไม่ใช่ไรเดอร์
ตอนแรกกูเจอมันอยู่ในกระจกนะ
อ้าวมันมีกระจกแตกด้วยอะเข้าไปไม่ได้แล้วอะ
เฮ้ยผมฆ่าผีได้ว่ะผมฆ่าผีในกระจกได้
อ๋อกูว่านะกระจกเอาไว้แอบอะไว้จุกอะกูว่านะคิดว่าใช่
ใช่หรอ
มีแต่ไรเดอร์เท่านั้นแหละที่เข้ามาในกระจกได้
อ๋อนี่กระจกนี้ใช้ได้ แม่งเอ
พี่จอย้เข้ากระจกไป
ย
นางเจ้าสาวสวะแกเข้ามาไม่ได้
Later.
แล้วแม่งไม่มีอะไรเลย นี่ไงเดี๋ยวไอ้ไม้มันก็ต้องเอาอีกหัวนึง
ให้ผมนี่กูกลัวมาแล้วนี่
ไหนอ๋อมึงล้างแล้วเหรอ
วิธีการล้างเหรอวะเนี่ย
ล้างแล้วกูฉายเดียวเลยเมื่อกี้
ยายแค่เดี๋ยวกูเติมทิ้งไว้ให้
ลองกลบดูครับเราจะกลบเพื่อความตื่นเต้นไหมครับ
กูตกใจเสียงผี
ไม่
งั้นกูกบเลยแล้วกันเพื่อความตื่นเต้น
เจ้าสาวอยู่หน้าบ้านนะ
ไม่
กบเลยเฮียอันนึง
ไม่เอา
เออ
อ่ะติดละเรียบร้อย
เออ
เออนั่นแหละอันนึง
เฮ้ยแต่มันพอวางเสร็จปุ๊บอีกามันร้องว่ะ
เออ
เออ
เลยกบเลยกบเลย เฮ้ยแค่มึงทำเฮียอะไรอ่ะ
กบเพื่อความตื่นเต้นไง
กูบอกก่อนนะกูเล่นรอบเดียวนะเพราะว่าอีกรอบหนึ่งกูน่าจะไปนอนแล้วนะ
เฮ้ยเขาก็บอกอยู่ไอ้เคว่าไม่กบกันเฮีย
กดอะไรกดอะไรทิ้งขวานเออ
มึงไปเกมผีตื่นเราของมึงอ่ะมึงกลัวไหมอ่ะ
ไอ้ไม้
โอ้
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้เคมึงแม่ง
พี่จอยพี่จอยอยู่ไหนพี่จอยไอ้ไม้เป็นคนกบพี่
มึงอะกบเห็นอยู่เมื่อกี้
ได้เดี๋ยวกูกบศพเจ้าสาวอีกศพหนึ่ง
พี่จะใจกันก่อน
หนีอะไรมาหนีอะไรมา
ไม่มีอะไรเลยพี่อัง ไม่มีอะไรพี่ต้อย
พี่หนีอะไรมาไม่เห็นมีอะไรเลย
เออโอ้ยเฮียบินมาเลยสัตว์
อ้าวติดที่อะไรเนี่ยอ้า
วิ่งไอ้เฮียลอยเฮียอะไรไปเนี่ย
ว เหี้ยอะไรไม่รู้
เฮ้ยข้างหลังพี่ข้างหลัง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 ไอ้เค
เฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
มันไม่โกรธมันไม่โกรธเอ้ยเดี๋ยวพี่ไปโกรธอีกอันหนึ่งจะได้กดโกรธ
แล้วก็
พี่อังหนูเล่นตาเดียวเหมือนกันพี่ไม่มีการซ้ำสองไม่มีเฮียอะไรทั้งนั้น
ไปละ
เฮ้ยอันไหนที่
ไม่อยากเล่นแล้วด้วยกูอยากกดออกเกมตั้งแต่ตอนนี้
ประตูห้องระเบียงอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เออหัวเจ้าสาวหายไปแล้ว
มึงได้ยินเสียงไหมเคมันเป็นเสียงเหมือนใกล้เราอะ
ไม่มันเข้าไม่ได้เชื่อกูดิ
เอาเข้าไม่ได้เหรอ
โลกนี้มันเป็นโลกของไรเดอร์
โอ้มา มา
ว้าย
อ้าวพี่อัง
อะไรพี่จอย
พี่จอยโดนไอ้เหี้ย
กูตกใจพวกมึงอะแหละ
ผมว่าตกใจเสียงพี่ แล้วมันกรี๊ดทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่ทำไม
กูตกใจมึงเฉยๆกูได้หัวมาอันนึง
ไม่ใช่ไอ้ผีมันกรี๊ดทำไม
ใครโดนเนี่ย
ไม่รู้
ยังไม่มีใครโดนพี่แต่ว่าผีกรี๊ด
แล้วใครกบใครอะไรวะ
อุ้ยเหี้ยอยู่นี่ไอ้สัส
ใครกบใครอะไร
กูว่ามันตามมาในโลกกระจกไม่ได้เว้ยเพราะมันไม่ใช่ไรเดอร์ มีแต่ไรเดอร์เท่านั้นแหละที่เข้ามาในกระจกได้นางเจ้าสาวสวะแค่เข้ามาไม่ได้
ไม่มันเข้าไม่ได้เชื่อกูดิ โลกนี้มันเป็นโลกของไรเดอร์อยู่นี่ไอ้สัส
เอ้าใครโดนวะ
กูกลับแล้วไอ้สัสกูกลับโลกมนุษย์แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันบินลัดมาเลย
ต้องกบเลยใช่ไหม
อ๋อเออมันน่าจะส่องไฟเอาหัวขึ้นได้
พี่อย่าเพิ่งกบพี่อย่าเพิ่งกบเราต้องช่วยคนก่อนพี่ใจเย็นนะ
ไม่ได้อะดิก็พี่อาร์มเขาสั่งให้พี่กบเลย
ไอ้แค่มึงทำตัวเป็นประโยชน์ชุบกู
กูหายาไม่เจอไอ้เหี้ยยาอยู่ไหนวะ
โอเคมึงตามกูมา
อ่ะพี่จอยพี่
โอ้ยเอาหัวไปแล้วพี่อาร์มหัวที่พี่วางไว้มันเอาไปแล้ว
กู
พี่จอยอย่าเพิ่งฟังพี่
ให้กูทำยังไงกู ชมมึง
ผมยังชุบพี่อังไม่เสร็จเลย อยู่ไหนวะ
ในห้องแดงข้างหน้ามีสองกล่อง
แป๊บนึงนะพี่ พี่มานี่พี่มานี่
เนี่ยพี่อยู่ตรงนี้ Nope. ว่าแต่กูโดนอีกรอบแน่เลยว่ะ
เอาอีกา
พี่ไปช่วยใช้กรรม
มึงชกกูมาทำไมเนี่ย
ผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่
มันบินมาจับ
มา
วิ่งหนีไอ้เหี้ย
เอาแล้วกูล่ะกูล่ะ
กูเอากูคืนมา
รอกูแป๊บนึงเดี๋ยวกูมาช่วยพี่จอยไปหายาอีกอันนึง
ไอ้เอ
โอเค
ฉันกลับมายืนได้อีกครั้ง
ใครโดนวะ
ไอ้เค
อันนี้ใครโดน
ไอ้เคโดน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 โอ้ยอีกาโอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วย
กูช่วยพี่อาร์ ผมรู้ แล้ว ผมรู้แล้วว่าผมโดนพี่ไม่ต้องย้ำเดี๋ยวเอางี้ใครที่ยังมีชีวิตอยู่เดี๋ยวกูจะคลานไปตรงยานะ
อยู่ไหน
อยู่ชั้น2
โอเคกูอยู่ใน Mirror World กับพี่อัง
โอเค ได้เลย ได้เลย
เดี๋ยวไม่ต้องวิ่งมาตอนนี้วิ่งมายังไงผมก็ต้องคลานไปหายาก่อน
แล้วมองเห็นอ่ะเชี่ย
ไม่เวลาตายมันมองเห็น
ไอ้จอยไอ้จอยมึงกบอีกแล้วเหรอ
อีอาพี่จอยกบ
พี่จอยช่วยคนให้แต่ก่อนพี่ค่อยกบพี่ ไอ
ทุกคนฟังนะ
กูว่ามันพุ่งออกมาจากกระจกแน่เลยว่ะ
ขึ้นมาชั้น2เลยดิมาช่วยก่อน
ฟังนะ จอยจอยเสียสละจอยเสียสละกบให้ทุกคนเองไม่ต้องห่วง
พี่อย่าเพิ่งกบช่วยก่อน
หยุดหยุดหยุดไอ้หยุดอย่าเดินอย่าเดิน
เออ
ไม่ได้ถ้าเราไม่กบตอนนี้เราจะไม่มีจังหวะให้กบแล้ว
โอเค
เพราะว่าอีกามันฆ่าหัวบินล่อนไปหมดเลย
โอเค โอเค
โอเค
ผมฟื้นแล้วผมฟื้นแล้ว
ทุกคน รวมตัวรวมตัวเราบินวิ่งออกล่ากัน
ผมฟื้นแล้วไม่ส่งลำหน้าเอ้ยขอบคุณ40 โดเนทด้วยครับ
ว้ายเหี้ยใครเนี่ย
เอา
ไอ้เหี้ยพ่อมึงตาย
ไอ้เจ๊ตายอีกแล้วไอ้เจ๊โดนอีกแล้ว
ใครโดนวะ
ไอ้เหี้ยช็อตเมื่อกี้สะดุ้งจริงคุย
ขอบคุณ40ตัวเดชครับแล้วเงียบไว้เงียบไปเลย
โอ้ยนิ้วล็อกเลยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่กูเอายากูเข้า
ชั้นสองของอะไรชั้นสองของ Mirror World เหรอพี่
โลกธรรมดา
ไม่มันต้องกลับโลกธรรมดาก่อนพี่
ว้าย
กูไปอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
อีกาแม่งเยอะเกิน
เอ้ามียาอีกเหรอไอ้เหี้ยนี่ชุบกูมาเป็นตัวตายอีกอะ
เฮ้ยพี่ได้หัว
อีกามึงเยอะ
มึง
เพิ่มแล้ว
เกินไป
จะมีทางตายครั้งเดียวจำไว้
มันร้องอีกแล้วว่า
พี่ได้หัวเพิ่มแล้ว ไปล้างก่อนไปล้างหัว
เอ็มชิ
เฮนชิน ร้องเหี้ยอะไรบ่อยๆ
ยังต้องรออีกนานนะ
ที่น่าจะไม่รอด
ยังมันไล่จอยอยู่
ใช่เหรอ
นี่ผมเห็นสมุดลอยได้ด้วยว่ะ
ว้ายกูอีกแล้วไอ้เหี้ย พี่จอยมันวิ่งไล่หลังพี่จอยมันแดกกู
เออประเด็น
โอ้โห ดุไอสัตว์ดุที่หายเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เจ้าสาวเขาต่อ
ไอ้เหี้ยแม่งดุนะไอ้เหี้ย
นี
ตาแม่
กูคานเอ้ยผีวิ่งไปแล้วผีวิ่งไปแล้วผีวิ่งไปแล้ว
่ เออเจ้าสาวลอยไปแล้วลอยไปแล้วไอ้ไหมเออบ้า
ไอ้ไม่มีผัวไอ้เหี้ยอยู่คนเดียวเป็นเหี้ยอะไรล่ะสัตว์ ไอ้เหี้ย
ไม่โคตรเดือด โคตรบ้าดีเดือดเลย
ไม่ตายไปเนี่ย
ไม่ตายพี่
ไอ้เคมึงลงมาชั้นล่าง
ใกล้ละ
ลงมาชั้นล่างคนหนึ่ง
จอย เอาไอ้เคลงไป
พี่งั้นพี่จอยลงไปข้างล่างผมคานมาตรง
เคลงไป เคลงไปไม่เป็นไรเคลงไป
พี่ผมคานจนมาถึงยาแล้วพี่
ลงไปเถอะ
ขอให้มึงไม่มีผัวตลอดชีวิตไอ้ควาย
เออ
นิ่ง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 
พี่ขวามือมีอีกอันขวามือมีอีกอัน
แล้วยาอยู่ไหนกันนึง
ไม่มียาไม่ต้องชุบหนูไปเลยพี่
มีไม่ใช่เหรอ
มีกูจำได้ว่ามี
ไม่มี
นี่พี่ตรงนี้มีอัน
ไม่ต้องช่วย
แม่งตามกูไม่หยุดเลยสัส
ปล่อยกูไป
กูจำได้ว่ามี
ไม่ต้องช่วยโอ้ยเยอะ ไม่อยากเล่นแล้วปล่อย
ชุบเขาหน่อยเขาจะไปต่อยผีคืน
ไปช่วยจะร้าวมาจบเกมกันดีกว่าไหม
ไอ้พวกไม่มีผัวเป็นเงี้ย
เฮียยืดเต็มพื้นเลย
แล้วหัวมันหมดยังวะ
ผมเหมือนจำได้ว่าผมเห็นหัวอยู่ข้างล่างอะเดี๋ยวผมหาก่อน
โอเค มันเข้ามากระจกปะเนี่ย
เข้าพี่เข้าหน้ากูเลย ขวามือขวามือขวามือ
ไอ้หนอนม่วงเนี่ยโอ้ย
เลี้ยวซ้ายเออนั่นแหละยานั่นแหละเออ
เออ
เฮ้ยใครมีเค้กบ้างอันสุดท้ายมีปะ
หาไม่เจอพี่
มี
เฮ้ย
มียา
มียาป่ะยาอยู่ไหนอะ
ตรงบันไดอ่ะมาช่วยพี่อังหน่อยเลย
ตรงบันไดเหรอพี่
ทำไมกูล่ะ
เออ
ไหนยาพี่
เดินลงไปก็เจอน่ะ
อ๋อ
Nope.
ไหนอะตรง
พี่อัง
พี่ยังอยู่ไหนอะ
ไม่ชุบจอยกูโดนบ่อยแล้ว
ไหน ไม่เอาพี่จอยพี่โดนสองรอบแล้ว
กูโดนบ่อยแล้วกูโดนบ่อยแล้ว
พี่มานี่ก่อนเร็วเดี๋ยวคนตายหมด <laughs> ผมโดนบ่อยกับพี่ผมโดนไป4 รอบแล้ว
โอ้ยกูโดนเยอะกว่ามึงอีกเค
ไอไม้พี่จอยอยู่ไหนอะ
ผมเจอหัวเจ้าสาว
พี่ยังไม่เห็นยาสักอัน
เฮ้ยนี่ไง
กูนึกว่าอีกาไอ้สัส
อาจจะยาแล้วว่ะ
มึงรอกูแป๊บนึง ไอ้ไม้รอกูแป๊บนึง
อาหารอะ
โอเคโอเคกูรอดละ เอ้าแล้วมึงไปไหนไอ้ไม้
กูโดนแดก
แล้วมึงไปเกิดใหม่เหรอ
กูเกิดใหม่เลยไอ้เหี้ยแม่ง
อย่าบอกนะว่าตอนนี้เหลือกูคนเดียว
กูนึกว่าอีกาไอ้สัตว์แม่งบินมาชนหน้ากูไอ้เหี้ย
นี่เหลือกูคนเดียวเหรอเนี่ย
มันคือฮีโร่ ไรเดอร์คนสุดท้าย คือมึงนั่นไงอะ
ในฐานะที่กูเป็นไรเดอร์คนสุดท้าย
โลจอมีเลโมจิเปอร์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 กิโร
ในฐานะที่กูเป็นไรเดอร์คนสุดท้าย กูขออัญเชิญ พี่จอยออกมา
ไอ้เหี้ยอัญเชิญแบบโมโหลากาย พี่จอยปรับตัว
อัญเชิญแบบมีความแค้นส่วนตัว
พี่จอยเอาถือยาอยู่อันหนึ่งพี่จอยเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ที่สุด
ไอสองคนนั้นอยู่ไหนอะ
ทุกคนก็ได้ชั้นสองข้างบนนี่
ว้ายพี่
กูลาก่อยแล้วมึงกูกำลังวิ่งขึ้นชั้นสอง
เอาเหี้ยอยู่กันสามคนไอ้เหี้ย
มึงก็ลงมาดีไอ้เหี้ยเอ้ยชั้นสองขึ้นมายาก
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกูเอง
ต้องมาอยู่กับกูปล่อยกูไปปล่อยกูตาย
กูเองแค่คู่หู
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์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 นี่แล้ววะ
โอ้ยเหี้ย
เหี้ยอะไรจริงมันก็บินทะลุมาดิ
แล้วกูออกไงเนี่ยไอ้เหี้ยห้องปิดตายเข้ามาทำเหี้ยอะไรนี่
อ้าว มึงกูหนีเข้ามาในห้อง Mirror World แล้วกูก็โดนดักแด้กัดตาย
เหลือกูคนเดียวอีกแล้วเหรอ เอ้า
นี่ดู
เร็วอ๋อเจอละเจอละเจอละ
ข้างหลังมึงมีอีกาบินตามมาอีกาเอาอีกาก่อนอีกาก่อน
เลย
พี่ต้องมาช่วยผมก่อนผมเลเซอร์
มาแล้ว
cooldown อ่ะ ชุบละ
กูด้วย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
นี่ตรงนี้อันเค
ไหนยาอยู่ไหนมึงคานไปหายา
เนี่ยเอาไปชุบไอ้ไม้เลย
อยู่ไหนพี่ เอาเจอละ
เนี่ยแนวเนี้ยเอาไปชุบไอ้ไม้เลย
พี่ยามาตรงกูเชื่อหนู
ไอ้ไม้อยู่ไหนอะ
มาเร็วกูมีการแปลงร่างเป็น B2 ไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้ตา
หัวอยู่ข้างใต้ห้องพิธี
ไปหาอีกอันหนึ่งมาช่วยพี่อัง
นี่คือไหนวะโอ้แม่ ไอ้ไม้โดนเหรอ
มึงล้มอีกแล้วเหรอ
ไอ้ไม้โดนไอ้ไม้โดนแล้วมันเงียบเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้ไม้ไอ้ไม้ฉายไฟให้กูดิ
หมดไอ้หมด
ขโมยหัวไปแล้ว
แป๊บนึงพี่ผมโดนฉายไฟพี่ไอ้ผมต้องฉายไฟ โอเคชุบละชุบละชุบละ มันวิ่งไปไหนแล้ววะ
หัวไม่ใช่
มึงวิ่งไปมึงวิ่งไปมึงวิ่งไป
นี่หัวแล้ว
แม่งเอ้ย
ตาแดงตาแดงตัว
ไหนว่ายา โอ้โอ้ข้างหน้านี่ไม้คลายมาเลยข้างหน้ามียา
เฮ้ย ยามีสองอันเอเควิ่งมาเลยตรงกลางตรงกลาง
ชุบไอ้ไม้เสร็จเราขึ้นมาชั้นสองมียา
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
กูชุบเองเอกูชุบเองกูชุบเองมึงมีประโยชน์กับกูตอนเนี้ย
ใครใช้พัวล่าสุด
กลัว อยู่แถวนี้ไม่ใช่หรอ
เจอละเจอละ
นี่ ไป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 
ทุกคนสู้เองเดี๋ยวผมกันเอง
ไม่ต้องรับมึงไอ้นี่มึงไปทำประโยชน์
ภาวนาเอากัน
มึงหาหัว
ไอหัวบ้านหลวงไปไหนวะหัวบ้าน
เลย
หาหัว
หลวงอยู่ไหนวะ
พวก
หาหัวเดี๋ยวนี้
ไอ้ไม้ไอ้สัตว์
ไอ้สองหัว
กูช่วยเองกูช่วยเองกูเดี๋ยวกูตามช่วยเองกูตามช่วยเอง
ไม่กูไปช่วยเองกูมียาอยู่กูถือ
ไม่กูก็มีกูมึงตอนนี้มึงเก่งกับกูมึงเอาเลย
หัว
เอากูโดนอีกาเก่งไอ้เหี้ยช่วยด้วยกูโดนอีกาจิกกูโดนอีกาจิก
มึงหาหัวเดี๋ยวนี้ เออกูช่วยอยู่กูช่วยอยู่
พี่อังอยู่ไหนผมถือยาอยู่
ขาดหัวผู้ชายสองอันเร็วๆหาเหอะกูว่าแล้ว
ต้องไป หาใหม่มันขโมยไปแล้วมันขโมยไปแล้ว
หาหัว
เอ๊ะมันหัวผู้ชายสองอันเหรอวะ เหมือนขาดหัวอยู่ป่ะ
เฮ้ยไอ้เชี่ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
สองหัว สองหัว
มันตีลังกามา
พี่แยกอยู่ไหนอ่ะ
พี่หาสไลด์ตัวอยู่
ไอ้เหี้ยวับ
พี่ผมมียาพี่ยังพี่อยู่ไหน
กูโดนอีกแล้วอ่ะ
กูไม่อยากเล่นเกมเคียนี่แล้วอยากกลับบ้าน
พี่ยังเจอชั้นล่างมิลเลอร์เวิลด์นะ
เฉยมันต้องขยับ
เออ
มันขึ้นไปข้างบนแล้ว please
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้
คิดอะไรบ่อยๆเนี่ย
มานี่มานี่มานี่กูถือยาอยู่ใครอ่ะใครคานอยู่อ่ะมานี่
กูดิ
ไปละ
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
หลังกูหลังกูไอสัตว์กูตายแทน เจ็บแม่งเลย ไอ้ไม้กูตายแล้ว
เอาไปพี่ต่อยตายอ่ะ พี่ต่อยอยู่นิ่งพี่อยู่นิ่งไอ้เหี้ยเคนี่ว่าอยู่นิ่งไอ้ ไอ้เหี้ยมุมตูดมึงพอดีแล้วมั้ง
อีกาเยอะสัตว์
เจ้าสาวอยู่นอกโลกกระจก
อ้าว
โอ้อีกาเยอะมาก
เจ้าสาวอยู่ในกระจกเจ้าสาวอยู่ในกระจก
ไม่มันอยู่นอกโลกกระจกพี่
ออก เอาเหรอ
ไอ้ที่แม่งโหดกว่าหมูป่าไอ้เหี้ย
เย้ยกูนึกว่ากูอยู่ในโลกกระจกแล้วกูจะรอดเข้ามาปุ๊บมันพุ่งใส่หน้า
ไอ้เคไอ้เด็ก
ไอ้แกชุบแล้วไอ้แกมึงติดขาแทงต้นกัดขามึงอยู่ไอ้แกตาย
ไอ้เคไม่ชุบกูมาแทงชิบหาย
เดี๋ยวคานสีเลย
แทงต้นตรงพื้นแม่งก็
สัตว์แล้วกูล้มแพลงต้นโคตรทุเรศเลยเหี้ยดูกูชุบไปแบบโอ้โหถล่มทลายไอสัตว์14
แต่ตานี้นะบอกเลยว่าไอ้เคชุบ14อ่ะครึ่งหนึ่งเป็นของกู
คือ วันนี้ไอ้เคไม่ใช่สเปคผีนะครับ